สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมในซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาบอกนะครับผมนะว่า Poison Boost มันทำอะไรได้บ้างนะผมเห็นอ่าหลายๆคนนะครับอาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามันมันเพิ่มอะไรวะแม่เหมือนจะรู้สึกเพิ่มเฮียอะไรเลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองถอดออกก่อนนะครับผมนะเรามาดูความแตกต่างกันก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายโอเคนะครับผมนะก็อันนี้คือผมถอดเฟืองนะครับผมนะแล้วก็อ่าเอา buff เก่าออกก่อนก็แล้วกันเผื่อมัน bug โอเคแล้วก็ enchant ใหม่นะครับผมนะแล้วก็ไปตี เออผมขอเรียกตัวอื่นได้ไหมโซฮีมาก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะงงนี่ครับผมนะสังเกตดูนะก็ คีย์ตอนนี้คือผมก็อยู่ประมาณ สามพัน สามพันห้า สามพันหก นะครับผมนะ สามพันหกเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับผมนะโอเค แล้วผมจะลองใส่เฟืองแล้วลองตีดูนะครับผมเนาะ โอเค Poison Boost นะครับผมใส่ไปแล้ว โอเค ซึ่งความสามารถของมันก็คือแบบว่า enchant นะครับผมนะเมื่อ enchant จะเพิ่ม เอ ที เค โบนัสมากขึ้นถึง สองร้อยแปดสิบ คือเลขเนี้ยแม่งดูเยอะมากนะครับผมนะ แต่เราพอเราใส่ไปแม่ง มันแทบไม่บวกเลย แต่จริงๆมันบวกนะครับทุกคนนะ มันบวกยังไงเดี๋ยวมาดูกัน โอเคเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอา buff พิษออกก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อย buff ใหม่เผื่อมัน bug นะครับผมเนาะ เผื่อมันดับกัน โอเค แล้วลองตี เนี่ยเห็นปะ มันก็แทบตัวเลขแบบแทบไม่โดดมากนะครับผมนะ คือถ้าเราใส่เฟืองมันตัวเลขมันจะโดดไปที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมตอนแรกคือมันจะมี สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ป่ะนะครับผมก็จะเพิ่มมา สามพันเจ็ดร้อย ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้ คือมันบวกน้อยมากๆนะครับผมนะ คือมันมันบวกนะครับผมนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ่า ตอนนี้ ถอดก่อน เริ่มใหม่ โอเค ผมให้ดู damage เฉยๆนะครับวันนี้ โอเคไอ้คลิปโคตรเปลืองขวดพิษกูเลยสวัสดี โอเคฮะ โอเค อันนี้คือถอดนะ อันนี้คือถอดแล้วนะครับผมนะ ดูเอ่อ buff ก่อน เราเรา buff ก่อน โอเคลืม buff ไปป้ามนะเครื่องพิษ คือ เอ ที เค เราจะเพิ่มเป็นอ่าสองหกแปดแปดนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มไปสองหกแปดแปดนะฮะ แต่ว่าถ้าเราใส่เฟืองนะครับผมนะฮะ ดูว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่ โอเค แล้วก็เอา buff ออกนะ เมื่อกี้มันยัง bug อยู่ โอเค แล้วก็ buff ใหม่ โอเค ตอนแรกสองหกแปดแปดป่ะ นี่เพิ่มไปสองเจ็ดห้าสองนะครับผมนะก็คือเพิ่มประมาณเจ็ดสิบหน่วยได้นะครับผมนะฮะห้าหกสิบนี่แหละนะฮะจำไม่ได้นะผมก็ตกเลขนะฮะเห็นปะคือถ้ามัน buff ขึ้นมานะครับผมนะฮะก็มันก็จะ แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมนะเมื่อกี้ไอ item นั้นหมดโอเคชาร์จไป เนี่ยสองเจ็ดห้าสองคือมันบวกนะฮะมันบวกอยู่นะแต่มันไม่มันมันไม่แรงขนาดนั้นนะครับผมนะผมแนะนำว่าไม่ค่อย work นะครับผมนะก็พยายามอย่าใส่เลยนะแต่ถ้ามันมีสอง buff หรือ buff เสริมมาอย่างอย่างเช่นเนี่ย Aftershock แล้วก็พิษ Poison เนี่ยเออมันก็น่าใช้อยู่นะแต่ถ้าโดดๆเนี้ยไม่น่าใช้นะผมบอกเลยว่ามันมันไม่ได้แหละแบบ ว้าวขนาดนั้นนะครับผมนะเออถ้ามันเป็น buff เสริมเนี่ยเออน่ายังพอน่าสนใจนะครับผมอันนี้เออนี่ก็แบบหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะก็ถามว่าน่าใช้ไหมไม่เลยนะไม่น่าใช้ผมบอกไว้เลย <laughs> คือแบบมันมันบวกนิดเดียวอะใส่ใส่ orb อันอื่นมันดูคุ้มกว่านะครับผมนะดูดิ เนี่ยใส่อันนี้ดีกว่านะตีเร็วนะดูดิ เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ ดูดิ เนี่ย ดูสะใจมากกว่านะฮะถึงจะแบบเบากว่าก็เถอะนะครับผมนะค่อยๆไป boost อย่างอื่นก็ได้นะพอโซฮี buff ปุ๊บเนี่ยคือแบบว่า ดูดิ เอ พี ดี ผมขึ้นห้าร้อยโดยที่ไม่ต้องกินยาเลยนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าสบายมากๆนะครับผมอันนี้เออ โห ไอสองล้านสองล้านนี่ไม่ไม่ต้องแบบ สนใจมันนะมันน่าจะบั๊กกับพิษนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะสงสัยอะไรยังไงตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็สำหรับเฟืองอันนี้บางคนอาจจะแบบ จะ เขาเรียกว่าสงสัยไงเออใช้ดีเปล่าผมบอกเลยว่าไม่ดีนะครับผมนะเออไปใช้ buff อื่นคุ้มกว่านะครับผมนะเออโอเคก็บายครับผม